การจัดทำคำของงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2561 การค้นหา บันทึกข้อมูลหลัก และเชื่อมโยงทะเบียนผลผลิตโครงการ การค้นหาทะเบียนผลผลิตโครงการ ในระบบ e-Budgeting ท่านสามารถทำได้ที่ระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนผลผลิตโครงการและรายละเอียดประกอบ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบ e-Budgeting ให้ท่านเลือกระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เลือกเมนูทะเบียนผลผลิตโครงการและรายละเอียดประกอบ หลังจากนั้นให้ท่านเลือกกระทรวง กรม และกดปุ่มค้นหาทะเบียนตามปีงบประมาณ ทะเบียนผลผลิตโครงการด้านล่าง คือทะเบียนที่ท่านสามารถใช้บันทึกงบประมาณในปีงบประมาณปัจจุบันค่ะ การบันทึกข้อมูลหลักผลผลิตโครงการ และการเชื่อมโยงเป้าหมายบริการหน่วยงาน ในระบบ e-Budgeting ท่านสามารถทำได้ที่ระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนผลผลิตโครงการและรายละเอียดประกอบ เลือกแว่นขยายที่ผลผลิตโครงการที่ท่านต้องการบันทึกค่ะ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบ e-Budgeting ให้ท่านเลือกระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนผลผลิตโครงการและรายละเอียดประกอบ หลังจากนั้นให้ท่านเลือกกระทรวงกรม และกดค้นหาตามปีงบประมาณ เมื่อท่านได้ผลผลิตโครงการที่ท่านต้องการบันทึก ข้อมูลหลักและเชื่อมโยงเป้าหมายบริการหน่วยงาน ให้ท่านกดปุ่มแว่นขยายด้านขวามือค่ะ การบันทึกเบื้องต้น ให้ท่านบันทึกที่ขั้น 1A3 ขั้นทบทวนแผนหน่วยปฏิบัติ หลังจากนั้นกดปุ่มค้นหาค่ะ ให้ท่านใส่ข้อมูลหลักที่ท่านต้องการสำหรับการเชื่อมโยงเป้าหมายบริการหน่วยงาน ให้ท่านกดจุด 3 จุดด้านหลัง จะแสดงเป้าหมายบริการหน่วยงานที่ท่านสามารถใช้งานได้ หลังจากนั้นให้ท่านกดปุ่มบันทึกค่ะ จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มโอเค แสดงว่าท่านได้บันทึกข้อมูลหลัก และเชื่อมโยงเป้าหมายบริการหน่วยงานเรียบร้อยแล้วค่ะ